สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมรถ TOYOTA Camry ปี สองพันห้า นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นตัว E นะครับ รถบ้านแท้ๆเลยนะครับ สภาพนางฟ้านะครับคันนี้ รถสวยมาก รถวิ่งน้อยนะครับ ใช้น้อยมาก สภาพเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากๆครับ ไฟท้ายเป็นโฉม Minor Change เลยนะครับ ไฟจะสวยกว่าตัวตัวแรก ภายในเป็นลายไม้นะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ชนหนักชนเบาไม่มีนะครับ ติดฟิล์มมารอบคันแล้วนะครับ ภายในสะอาดสวยมากครับ ใช้น้อยมาก รับประกันโครงสร้างนะครับ ชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำมาให้ปรับ สองแสน นะครับ วิ่งมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับ เจ้าของเก่ามีรถหลายคันนะครับ เลยไม่ค่อยได้ใช้ เครื่องยนต์นิ่งมากเลยนะครับ โช้คฝากระโปรงหน้ายังแน่นๆอยู่เลยนะครับ ภายใน ภายในห้องเครื่องสะอาดมากครับ ไม่มีควันนะครับ เครื่องไม่หลวมนะครับ ไม่มีไอน้ำมันออกมานะครับ เครื่องแน่นมาก ไม่มีหลวมนะครับ เครื่องนิ่งมาก แผ่นเพจอยู่ครบนะครับแผ่นเพจอยู่ครบ สีห้องเครื่องเดิมๆนะครับ คานหน้าเดิมๆเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สวยมากครับ คันหน้าเดิมๆนะครับ รถ สิบแปด ปีสภาพโดยรวมถือว่าดีมากๆเลยนะครับ สิบแปด ปีแล้วนะครับ สภาพดีมาก เดิมๆเลยนะครับ ประตูเดิมทุกบานนะครับ ฝากระโปรงหน้าฝาท้ายเดิมๆเลย คู่มือการใช้รถยังอยู่นะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับคันนี้ ลายไม้สวยมาก ไม่มีรอยเลยนะครับ รถแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ รอยแทบไม่มีเลยนะครับ นี่ครับ รอยแทบไม่มีเลยนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับ ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อนนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ เดิมทั้งคันนะครับคันนี้ ลายไม้ไม่มีรอยนะครับ สวยมาก ภายในสะอาดสวยไม่โทรมนะครับ ไม่แท้นะครับ เพดานสะอาดมากนะครับ ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับเนี่ย สภาพดีมาก ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับคันนี้ น้ำมันล้วนนะครับ